ไม่มีสาเหตุอื่นแน่นอนที่จะ ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลง มีการยุบสภาก่อน นะครับที่ผ่านมาก้าวไกลบอกว่าจะมีการยุบสภาแน่นอนทีเด็ดไม้เด็ดมา เกือบสี่ปีละ เด็ดขนาดเลยจนถึงเวลานี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงอยู่ต่อ นะครับการเมืองคือเรื่องของอำนาจเป้าหมายที่เขาพูดถึงคือเรื่องของอำนาจ อยากจะมีอำนาจในการปกครองอยากมาเป็นรัฐบาลทำทุกอย่างเตรียมพร้อมจะเป็นรัฐบาลจะเป็นรัฐบาลให้ได้ยุบพรรคชั้นต่างขึ้นทำไมอยากจะมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง ทำไมทราบไหมฮะ เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของการยุบสภา นะครับก่อนที่จะมีการซักฟอกของสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่ทำการซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ซึ่งตอนนี้ฝั่งก้าวไกลนะครับก็ปรากฏว่าออกมาให้สัมภาษณ์เคลื่อนไหวบอกว่ารัฐบาลมีแววจะยุบสภา นะครับก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก้าวไกลตอนนี้ก็ปรากฏว่าจับสัญญาณพรรคพลังประชารัฐกำลังอ่อนแรงส่อยุบสภาก่อนศึกซักฟอก นะครับก้าวไกลที่ผ่านมาก็มีการประชุมนะครับเพื่อปรับรับศึกเลือกตั้งนะแล้วก็จับตาพลังประชารัฐเนี่ยเขาบอกว่าอ่อนแรงไปต่อไม่ไหว จ่อจะยุบสภานะก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับซึ่งเป็นนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสเขตบางขุนเทียนในฐานะโฆษกของพรรคก้าวไกลนะครับบอกว่า พรรคก้าวไกลจัดประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็ได้ใช้โอกาสนี้จัดทัพเตรียมพร้อมนะเชื่อว่า สี่ ปีที่ผ่านมาการภายใต้นะการบริหารรัฐบาลชุดนี้ นะครับประชาชนสุดทนไม่ว่ารัฐบาลจะใช้วิชามารใด นะ เป็นกลยุทธ์ในการเลือกตั้งเชื่อว่าไม่มีทางชนะความรู้สึกที่หมดศรัทธาไปแล้วอย่างแน่นอน นะครับนอกจากนี้ยังจับสัญญาณความอ่อนแรงของพลังประชารัฐซึ่ง เป็นแกนนำรัฐบาลได้ว่ากำลังไปต่อไม่ไหวแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็น ศึกภายในพรรคที่แตกร้าวมาโดยตลอดและ ยังชัดขึ้นเมื่อ ไม่มีการส่งตัวแทนลงสมัครในจังหวัดราชบุรีแทนนางสาวปารีณาไกรคุปต์ทั้งที่พื้นที่เดิมเป็นของพลังประชารัฐเอง นี่จึงเป็นสัญญาณบ่งชี้ทางการเมืองว่ารัฐบาลกำลังเตรียมจะยุบสภานะครับอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับการเลือกตั้ง ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นจะเกิดขึ้นในเวลาไหนพรรคก้าวไกลมีความพร้อมตลอดเวลาเห็นว่าช่วงนี้พรรคเดินสายจัดอบรม ว่าที่ผู้สมัครสสทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องล่าสุดพื้นที่ภาคใต้ ตนได้เป็นหนึ่งในผู้อบรมด้วย ตัวเองและมั่นใจว่าก้าวไกลจะสามารถคว้าเก้าอี้สสภายใน ภาคใต้ได้โดยเฉพาะการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนในพื้นที่ ยิ่งชัดว่าประวัติศาสตร์ทางการเมืองเรื่องการเลือกเสาไฟฟ้าของพี่น้องชาวใต้ ได้มาถึงสิ้นสุดแล้ว นะครับแม้จะมีการยุบสภาใกล้เข้ามาแต่การเมืองมีความเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์และผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจดังนั้นต่อให้มีการยุบสภา รัฐบาลเลือกตั้ง ไปวัดดวงตัวเองกับการอภิปรายไม่วางใจพรรคก้าวไกลก็ได้เตรียมข้อมูลเด็ดไว้รับรองว่าหมัดนอกรัฐบาลชุดนี้ได้แน่ พี่น้องประชาชนจึงไม่ต้องกังวลรัฐบาลชุดนี้จะอยู่ยาวจนหมดสมัยเพราะเราพร้อมชกตลอดเวลาไม่ว่าสถานการณ์ การเมืองจะเป็นอย่างไรโฆษกพรรคก้าวไกลบอกแบบนั้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเขาก็ประเมินนะก้าวไกลก็ประเมินว่าเนี่ยรัฐบาลก็อ่อนแอ พลังประชารัฐก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเห็นว่าพลังประชารัฐลำบากเพราะเป็นตัวแต่ตัวแปรต้น นะครับเป็นการนำในการจัดตั้งรัฐบาล ที่ราชบุรีก็มีมีการส่งสสไปแทนปรินาไกรคุป นะครับทั้งที่เหลือเวลา สิบเอ็ด สิบสอง เดือนเนี่ย ในการจะยุบสภาคืออีกหนึ่งปีว่าง่าย นะครับแต่เขาบอกว่าจะเกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมารัฐบาลก็จะชิงยุบเห็นได้เลยพลังประชารัฐกำลังอ่อนแอขณะราชบุรีเนี่ยยังไม่ส่งเลย นะครับแล้วเขาก็เตรียมทีเด็ดที่จะทำการอภิปรายไม่วางใจรัฐบาล ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมเขาพูดแบบนี้ นะครับสาเหตุหลักๆจะมีการยุบสภาจริงหรือไม่ นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นทำไมเขามั่นใจนะว่ายุบสภาแล้วเขาจะชนะการเลือกตั้งแน่นอน ในเชิงงานสังเคราะห์อธิบายมาทีละส่วนนะ ตอนนี้รัฐบาลอยากจะยุบสภาไหม ไม่อยากหรอกเหลือเวลาอีกเท่าไหร่หนึ่งปี นะครับตอนแรกบอกว่าโอ้ยถึงเวลาชัดเจนสิ้นเดือนปีหกห้าสิ้นปีหกห้าจะมีการยุบสภาให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ ผมบอกไม่มีหรอกเป็นไงฮะ จนถึงวันนี้ก็ไม่มี นะครับบอกรัฐบาลจะลาออกช่วงอภิปรายไม่วางใจช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีโน่นนี่นั่นผมบอกไม่มีอ่ะ รัฐบาลจะผ่านไปได้ นะบอกโอ้ยมีทีดงทีเด็ดอย่างนั้นอย่างนี้จนถึงวันนี้ก็ไม่มี รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ยังอยู่ต่อ นะครับทำไมอ่ะ เป็นแบบนี้ทำไมก้าวไกลเขามั่นใจแบบนั้นโอ้จะชนะการเลือกตั้ง ผมเรียนหุ้นส่วนนะก้าวไกลกำลังถูกสอบเรื่องของการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ตามคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับที่มีผลกระทบต่อพรรคก้าวไกลด้วย นะครับซึ่งเรืองไกร นะครับลีกิจวัฒนะเนี่ยไปเรืองไกรเนี่ยไปยื่น นะครับให้กับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งทำการสอบประเด็นที่น่าสนใจคือก้าวไกลจะอยู่ถึงพรรคนี้จะอยู่ถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปในปีหกหกหรือไม่ที่น่าสนใจ นะครับส่วนที่ราชบุรีทำไมพลังประชารัฐไม่ส่งทั้งที่ทวีไกรคุปบิดาของปารีณาไกรคุปไปพบกับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพูดแล้วพูดอีกที่ป่าลอยต่อนะครับขอจัดให้มีการเลือกตั้งปัญหาหลักๆนะครับ ในทางเทคนิคก็คือว่า ญาติของทวีไกรคุปเนี่ยทวี ลูกจะเอาน้องพี่สาพี่ชายของปารีณานี่มาลงปรากฏว่า ตัว คนสมัคร สังกัดพรรคไม่ถึงเก้าสิบวันมันก็เลยเป็นปัญหาก็เลยลงไม่ได้นะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง นะครับพลังประชารัฐเขาเปิดทางให้กับ พรรคประชาธิปัตย์ ที่ราชบุรี นะครับแลกกับ กรุงเทพมหานครผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่กำลังโดนเล่นงานอย่างหนัก นี่คือส่วนสำคัญ นะครับเรื่องว่าทำไมไม่ส่งไม่ใช่ว่าพลังประชารัฐอ่อนแรงไม่ใช่หรอกเอาคนอื่นได้ไหมได้ นะ เขากำลังเอาเกมเล็กมาแลกเกมใหญ่เอาสสแลกผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ต้องเข้าใจหลักก่อนนะ ต้องเข้าใจหลักก่อน นะครับ แล้วรัฐบาล จะอยู่ถึงการอภิปรายไม่วางใจไหมนะ ในเชิงงานสังเคราะห์อยู่ถึง อยู่ถึงแน่นอน นะหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ยังอยู่ต่อ เว้นแต่สิ่งเดียว คือพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง แค่นั้นนะไม่มีสาเหตุอื่นเลย สาเหตุจากคุณจุรินทร์ลาออกเปลี่ยนหัวหน้าพรรคใหม่เอาคุณอภิสิทธิ์มาคุณอภิสิทธิ์ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลอันนั้นน่ะเป็นไปได้เลย ไม่มีสาเหตุอื่น นะครับไม่มีสาเหตุอื่นแน่นอนที่จะ ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลง มีการยุบสภาก่อน นะครับที่ผ่านมาก้าวไกลบอกว่าจะมีการยุบสภาแน่นอนทีเด็ดไม้เด็ดมา เกือบสี่ปีละ เด็ดขนาดเลยจนถึงเวลานี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงอยู่ต่อ นะครับการเมืองคือเรื่องของอำนาจเป้าหมายที่เขาพูดถึงคือเรื่องของอำนาจ อยากจะมีอำนาจในการปกครองอยากมาเป็นรัฐบาลทำทุกอย่างเตรียมพร้อมจะเป็นรัฐบาลจะเป็นรัฐบาลให้ได้ยุบพรรคชั้นต่างขึ้นมาไหมอยากจะมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง ทำไมทราบไหมฮะ เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา
แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบันบากบันก่อนนั้นเคยแตกสานสั้นเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนลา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  อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุก